ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจปล่อยนักเตะหนึ่งรายในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะเดือนมกราคม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการปล่อยอาเซลตวนเซเบกองหลังตัวสำรองให้ย้ายไปร่วมทัพช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ สำหรับตวนเซเบ้วัย ยี่สิบห้า ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บที่หลัง ซึ่งทำให้เขาต้องพักรักษาตัวมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว และเพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง และทางยูไนเต็ดมองว่าเป็นโอกาสดีที่จะปล่อยให้เขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับสโต๊กซิตี้ เพราะปัจจุบันทีมมีตัวเลือกหลายคนทั้งราฟาเอลวาราน ลิซานโดรมาร์ติเนส วิกตอร์ลินเดเลิฟ และแฮร์รี่แม็คไกวร์ ทั้งนี้สโต๊กซิตี้จำเป็นต้องยืมตัวตวนเซเบ้มาเสริมแนวรับ เพราะพวกเขาปล่อยแฮร์รี่สู้ตากองหลังคนสำคัญไปให้กับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ เผยชื่อ สี่ นักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมินคว้าตัวในตลาดนักเตะวันสุดท้าย ก่อนจะได้มาเซลซาบิเซอร์มาร่วมทัพความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัวมาเซลซาบิเซอร์กองกลางทีมชาติออสเตรีย มาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดเพื่อมาแทนที่คริสเตียนอีริคเซ่นกองกลางคนสำคัญที่ได้เจ็บจากเกม เอฟ เอ คัพและต้องพักยาว ล่าสุดดาเมเชเชตผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตออกมาเปิดเผยว่าก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปิดดีลซาบิเซอร์ได้สำเร็จ พวกเขาได้รับโอกาสให้เซ็นสัญญากับสี่นักเตะชื่อดังอย่างอิโก้อรดีตกองกลางของเรอัลมาดริด ฮุสเซมอูอามิดฟินของโอลิมปิกลียง ซาอูลนิเกตของแอตเลติโกมาดริด และยานิคคาราสโกดาวดังของแอตเลติโกมาดริด แต่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ปฏิเสธโอกาสเหล่านั้น เพราะมีเป้าหมายหลักแค่คนเดียว ก็คือซาบิเซอร์ และเร่งเครื่องเจรจาจนสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางบาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จ